บ้านเมืองสุจริต ตอน มาตรฐานออนไลน์
พี่ก้านพี่ก้านเนี่ยน้องไปเจอโฆษณาในเน็ตเกี่ยวกับเหล็กที่จะเอามาต่อเติมบ้านเราเขาบอกว่าดีมากเลยนะพี่ช่วยดูให้หน่อยได้ไหมว่ามันดีจริงหรือเปล่า
ได้สิ มาดูซิ อืม พี่ว่ามันก็ดีนะ แต่น้องต้องดูด้วยว่ามันน่าเชื่อถือไหม นี่ไง มีเบอร์โทรด้วย น้องลองโทรถามดูสิ
เหล็กมาส่งแล้วครับ
น้องชบา เหล็กที่น้องสั่งมาเป็นยังไงบ้าง
พี่ก้านลองเช็คดูให้หน่อยได้ไหมอยู่ในบ้านเลย
ได้สิ มาดูซิ ชบา เหล็กที่น้องสั่งมาพี่ว่ามันขึ้นสนิมนะ แล้วมันก็ดูมีตะกอนทรายด้วย
ฮะจริงเหรอพี่ก้านตายแล้วไหนเขาเคลมว่าดีนักดีหนาโธ่เสียรู้แล้วเรางั้นเดี๋ยวหนูเอาไปแจ้งตำรวจดีกว่า
จากการสืบข้อมูลของผม พบว่าร้านนี้มีหน้าร้านอยู่จริงตามที่แจ้งไว้ทางเว็บไซต์ ตามมาตรฐานแล้ว เหล็กที่มีคุณภาพจะต้องได้มาจากการหล่อเย็นด้วยน้ำสะอาด ปราศจากตะกอน แต่ร้านนี้ใช้น้ำที่ไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งมาจากบ่อน้ำบริเวณใกล้เคียง แล้วนำไปโฆษณาเกินจริง จึงมีความผิดครับ ทางเราจะดำเนินคดีต่อไป
สุจริตคืออะไร หลายๆ คนเข้าใจความหมายของคำว่าสุจริตว่า การทำความดี การไม่คดโกง ตามหลักแล้วคำว่าสุจริตนั้นหมายถึง ความประพฤติชอบ ความประพฤติถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ซึ่งอยู่ในกรอบของกฎหมาย การที่คนเรานั้นจะสามารถอยู่ในสังคมร่วมกันได้อย่างมีความสุข จะต้องมีความสุจริตซึ่งกันและกัน สังคมใดไร้ซึ่งคนสุจริต สังคมนั้นย่อมไม่มีความสุข